ดูลายยาง สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่กับร้าน29ไทยนั่นเองนะครับ เราพาพี่มาเปลี่ยนยางเจ้า Eurogrip ตัวใหม่นั่นเองนะครับเพิ่งเปิดตัวมาเลยไปดูกัน ร้าน29 Two Power นั่นเอง นี่ครับเราวันนี้เราพาพี่เนมาเปลี่ยนยาง
สวัสดีครับ
วันนี้เลือกเป็นยางอะไรครับ
เลือกเป็น Eurogrip BY
ดูไว้ตัวใหม่เลยเพิ่งเปิดตัว
ตัวใหม่เลยเพิ่งเปิดตัว ราคาเพิ่งออกมาว่าวันที่ 24
ไปเดี๋ยวเราไปดูลายยางกันก่อน นี่ครับ ลายยางที่เราเลือกเป็นแบบสายลุย แล้วเรามาดูกันว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงนะครับ110 70 15นั่นเองนะครับนี่ อย่างดอกลายยางนี้เลยสวยมาก ส่วนนี้เป็นยางหลัง เพิ่งเปิดตัวไปเลยราคาดีด้วย นี่ก็เป็นรถที่เนสของเรา ถอดเรียบร้อย อันนี้ที่เนสเราก็เปลี่ยนยางเป็นคู่ที่2นั่นเองนะ ยางเดิมติดรถ ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วก็ มันก็ขึ้นสันแล้วแหละ ประมาณ 20,000 โลที่เราก็ตัดสินใจเปลี่ยนเลย เพื่อที่จะทดสอบยาง Eurogrip ตัวใหม่นั่นเอง นี่ครับเข้ามาภายในร้านแล้วก็มาดูยาง ที่นี่ก็ขายยางหลากหลายแบรนด์นะครับ Michelin Pirelli Bridgestone Mitas นี่ก็มี Continental โซนนี้ก็จะเป็นโซนยางรถ bigbike นั่นเองครับ ก็จะมี scooter อยู่ข้างบน ตั้งแต่ยาง slick ยันยางมีดอก ที่ใหญ่เป็นยางมอเตอร์คอร์สนั่นเองนะสไตล์มอเตอร์คอร์ส สายลุยสายลุย ที่นี่ไม่ได้มีดีแค่เฉพาะยางนะครับ ชั้น2เรา นี่ขึ้นมาข้างบน ก็จะเป็นโซนหมวกกันน็อก มีซาร์ just one no land นั่นเอง ข้างบนก็ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็เห็นมีว่ามีโปรหมวกลดราคานะครับ 3 RS เหลือ 20,000 ใบนี้เหลือ10,000เดียวเองนะทุกคนดูดิ ใครที่สนใจก็ร้าน29ไทยหรือ True Power นั่นเองนะครับ โซนแต่งตัวก็มีข้างใน เป็นแต่งตัว วิบากหรือมอเตอร์คอร์สนั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้ ดูคร่าวๆดีกว่าหมวกสวยมาก นี่สีแดงสวย สีสวยมาก ถุงมือก็มีนะ ลายก็จะสวยประมาณนี้เลยครับ อันนี้ก็เป็นการถ่วงล้อนะครับ ด้วย ความชำนาญการของพี่เขา ถ่วงแบบนี้ก็จะนิ่งกว่าเครื่อง เพราะว่าอันนี้คือจะหาจุด สมดุลของล้อแล้วก็ยาง นี่ครับส่วนล้อหลัง กินแทนเรียบร้อย เรียบร้อยล้อหน้า นี่ใส่กับรถ สวยปะ ดูลายยาง สวยอันเนี้ย เข้ากับรถมากเลย สายลุย adventure ตามชื่อของรถเลย Adventure Touring นี่ สไตล์นี้ต้องยางอย่างนี้ นี่นะครับ ตอนนี้ร้านเขาก็ขยายพื้นที่มาแล้ว ได้ทั้งหมด1 2 3 4 5 6 คันนี่นะครับตรงนี้ ใครที่สนใจบริการเปลี่ยนยางที่นี่เลยแนะนำ29 ทาย ใช้เวลาในการเปลี่ยนยางประมาณ 20 นาทีได้ครับ 20-30 นาทีประมาณนี้ไม่เกินนี้จริงๆเมื่อกี้เราเริ่มกันตอนมาก็ประมาณ 11:20 นี่ 43 เร็วมากแป๊บเดียวจริงๆก็เสร็จแล้วสำหรับรถออโต้นะครับที่ถอดเยอะ ไปลองยางใหม่กัน
Eurogrip Bee Wild ยาง scooter สายลุย ออกแบบมาเพื่อสายลุยที่ไม่ยอมให้เส้นทางมาจำกัดการขับขี่ ด้วยลายยางสไตล์สายลุย เพิ่มการยึดเกาะและการรองรับการขับขี่ในทุกสภาพถนน ยึดเกาะยอดเยี่ยมบนถนนทางฝุ่นและทางลูกรัง มั่นใจทุกเส้นทาง โครงสร้างใยสังเคราะห์คุณภาพสูง เพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่ และรองรับการบรรทุกหนัก โปรไฟล์ยางออกแบบอย่างละเอียด เพิ่มความคล่องตัวในการเข้าโค้ง ควบคุมรถได้ดีทั้งความเร็วต่ำและความเร็วสูง ส่วนผสมของซิลิก้าที่ปรับสมดุล เพิ่มการยึดเกาะถนนทางดำและทุกสภาวะการขับขี่
ครับจากพี่เล็กกลับมาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ครับผม อย่างแรกเลยเนาะ
หลบแดดหลบแดดดีกว่าเข้ามาว่า
ลบแดดลบแดดอย่างแรกเลยที่เราเห็นได้ชัดก็คือยางมันนิ่มกว่ายางเดิมยางติดรถทำให้พวกรอยถนนรอยพื้นถนนนี่พวกเนี้ยมันเก็บได้ดีขึ้นนุ่มขึ้น พอนุ่มขึ้นตอนเข้าโค้งเนี่ยรู้สึกว่ามันมั่นใจกว่ามันหนึบกว่า เนาะแต่มาจะแลกมาด้วยการที่ยางมันหมดเร็วกว่าเพราะของเก่าเราลากกัน20,000 30,000โล
ใช่ใช่ใช่
อันนี้อาจจะได้สัก15,000น่าจะเต็มที่ละแต่ว่าก็แลกกับการขับขี่มั่นใจขึ้นแต่ยังไม่กล้าเข้าเทโค้งเยอะเพราะยางยังใหม่อยู่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เจอเลยก็คือเรื่องของปล่อยมือขับ พอเราแกลองปล่อยมือขับยางยังใหม่อยู่ปล่อยมือขับปุ๊บไม่สั่นเลยทั้งที่ติดกล่องท้ายอันนี้ถ้าทั้งที่ตัวเก่าแก้ก็ไม่หาย อันนี้ช่วงแรกน่าไม่เป็นเดี๋ยวลองใช้ไปพักลองดูว่าปล่อยมือยังสั่นเหมือนเดิมไหม เนาะ
เอาละครับเรามีตัว test ตัวที่สองแล้ววันนี้คนที่สองเรา
ก็
เป็นไงบ้าง
หลังจากได้ลองสัมผัสยางตัวใหม่เนาะ รู้สึกว่านิ่มแล้วก็ไอ้รอยปูนหกบนถนนน่ะ
อ่า
เออ ลูดไปแบบว่าละมุนเลย
ละมุนเลยใช่ไหม
เพราะว่าเดิมทีโช้คหน้ามันก็หัวกลับอยู่แล้วก็นิ่มทีนี้มาเจอยางนิ่มเข้าไปก็ ดีแล้วก็ที่สังเกตได้ดีก็คือเบรกระยะเบรกสั้น อันนี้ดีปลอดภัยด้วย
เห็นผลแน่นอนใช่ไหม
ส่วนเทโค้งยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่เมื่อกี้ มีความกลัวอยู่
ยังแต่เข้าโค้งมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจ ดูดถนน
เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ กลับมาจาก test รถกันแล้วทั้งหมด3คนนะมีพี่เนสมีพี่แซมแล้วก็เรานะ test กันมา test ยางใหม่ของ Eurogrip จากที่เรา test มานะครับสัมผัสได้เลย ยางเนื้อนิ่มมากแล้วก็ รอยต่อถนนอย่างที่พี่ๆเขาพูดกันไปก็คือเก็บถนนดี เก็บรอยต่อถนนดีดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็จังหวะพลิกโค้ง นิ่ง ยางไม่มีดิ้นไม่มีอะไรนะครับ เมื่อกี้เราก็ลองทดสอบขี่สลาล่อม หนักๆก็พอสมควร ถ้าดูจาก นี่นะครับรอยยางแล้วก็เมื่อกี้เราสลาล่อมกันก็นี่นะครับถึงนี่แล้ว ก็คือหมุดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตรงนี้ครับรอย เราขี่มาสลาล่อมก็นิ่งมาก ถือว่าโอเคเลยในราคา 4,990 บาทนั่นเองนะครับพร้อมติดตั้งของร้าน 29 ไทย มองไม่เห็น โอเคครับ วันนี้ยังไงก็ เดี๋ยวมีรีวิวอะไรเพิ่มเติม อาจจะเขียนเป็นบทความหรืออะไรไว้ใน Facebook นั่นเองนะครับ ฝากติดตาม DonutStyle ไปด้วยเดี๋ยวเราจะไปออกทริปไหนกันหรือว่า ยังไงเดี๋ยวเราถ่ายกันให้ดูอีกทีนะครับปีหน้า ทีนี้ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับผมบ๊ายบาย
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ